ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Thailand Connnext สองพันยี่สิบสี่ งานที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของประเทศไทย มาร่วมกันขับเคลื่อนอนาคตของเมืองไทย งานนี้เต็มไปด้วยไอเดียสุดเจ๋ง แนวคิดเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น หนึ่งในไฮไลท์ของงานคือการเสวนาเรื่อง Smart City Economy and Data Center โดยรองศาสตราจารย์ ดรมนตรี วิบูลย์รัตน์ และรองศาสตราจารย์ ดรสมศักดิ์ มิตรถา สองผู้เชี่ยวชาญมากความสามารถ มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ และศักยภาพของ Data Center ที่จะเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศไทย และในงาน Thailand Connnext สองพันยี่สิบสี่ บริษัท BIGBOT AI ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มระบบผู้ช่วย เอ ไอ และระบบ e-payment ได้รับเกียรติให้ร่วมงานเสวนาในครั้งนี้ด้วย โดยคุณพจน์ พัฒการี กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท BIGBOT AI ได้ขึ้นพูดในหัวข้อ BIGBOT e-payment ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมและผลักดันเมืองอัจฉริยะ โดย BIGBOT e-payment นั้นจะมุ่งเน้นที่การพัฒนาระบบชำระเงินดิจิตอลที่ทันสมัย รวดเร็ว สะดวกสบาย และมอบประสบการณ์ชำระเงินทางเลือกรูปแบบใหม่ ที่จะนำไปใช้ในเมืองอัจฉริยะในครั้งนี้ด้วย ทุกครั้งที่ชำระเงินผ่านระบบ BIGBOT e-payment จะได้รับคะแนนสะสมกลับคืนทุกครั้งแบบเรียลไทม์เพื่อนำคะแนนกลับมาใช้จ่ายหมุนเวียนกระจายรายได้ในระบบ Ecosystem ในเมืองอัจฉริยะอีกด้วย งาน Thailand Connnext สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวทีสำคัญที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญ นักคิด นักพัฒนา และทุกภาคส่วนมาร่วมกันสร้างสรรค์อนาคตที่สดใส และ BIGBOT AI ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เมืองอัจฉริยะ เพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และดีกว่าเดิม